สวัสดีคนเลยนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะ เงียบๆหน่อยเด้อทุกคนนะครับ วันนี้เบียร์ก็กำลัง บันทึกนะครับผม แก้ไป สองสาม รอบนะฮะ แล้วก็ ตัดต่อเสร็จปุ๊บนะครับ เบียร์ก็จะมานั่งดูนะครับ มานั่งดู มาทบทวนดูว่า มันต้องเติมอะไร ต้องใส่อะไรเพิ่ม เบิ่งเป็นสิบสิบรอบ แล้วก็ มาเพิ่มเติม แล้วก็มา ตัดต่อใหม่นะครับ แล้วก็ตัดตัดต่อบางสิ่งบางอย่างออกด้วยนะครับ ก็รอเพลงที่อาจารย์ mix เสร็จ แล้วก็ส่งมาใหม่เสร็จ แล้วก็มา ใส่เสียงใหม่ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็บันทึกใหม่ เบียร์ว่าอันนี้น่าจะสมบูรณ์นั่นแหละ เพราะว่า ตัดต่อแก้ไขใหม่ก็ประมาณ โอ้ ประมาณเป็นเป็นสิบรอบได้นะครับทุกคน เพราะว่าโดยเฉพาะขนาดเราบันทึกนะครับ บันทึกก็ประมาณ ใช้เวลาในการบันทึกก็ประมาณเกือบชั่วโมงแหละทุกคนนะฮะ ก็รอ รอบันทึกนะนี่ทุกคน กำลังบันทึกนี่ ก็ พยายามทำให้นะครับ พี่ๆทุกคนแบบว่าดูแล้วก็เด่น นะฮะ ดูแล้วก็เด่น แล้วก็ให้เห็นทุกๆคน เห็น อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่า เราดูแล้วเรายิ้มตามนะครับทุกคนนะฮะ ก็พยายามสร้าง พยายามตัดต่อ พยายามหามุมสวยๆมาใส่นะครับ พยายามเติมเต็มให้แบบว่าทุกคนดูแล้วนะฮะ จะมีความสุขตามกับผลงานเพลงที่ อ่า พวกเราทำลงไป นะครับ อันนี้น่าจะเป็น เสร็จล่าสุดนะฮะ ก็ใช้เวลาตัดต่อเมื่อคืนก็ประมาณ เริ่มตัดต่อประมาณสี่ทุ่มนะ สี่ทุ่มก็ เดี๋ยวก็นั่งตัดต่อแล้วก็บันทึกก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเจ็ดโมงนะ เจ็ดโมงนิดๆนะ แล้วก็พักนอน นิดหน่อยแล้วก็ตื่น ขนาดนอนหลับยังฝันว่าตัวเองทำงานนะครับทุกคน แล้วก็ตื่นประมาณ สิบเอ็ดโมงก็มานั่งดูอีก มานั่งดูอีกมันก็แบบ เราเรารู้แล้วว่าสมองเรามันยังเบลออยู่มันดูไม่ออกทุกคน ก็เลยนอนต่อ ก็เลยมาดูอีกล่าสุดก็ตอนเที่ยงที่ตื่นแล้วก็มาอาบน้ำนะ อาบน้ำเพื่อทำให้ร่างกายเราแบบว่ามันสดชื่นนะฮะ อาบน้ำเสร็จปุ๊บ แล้วก็กินข้าว แล้วก็มานั่งดูอีก ก็เห็นจุดบอดอีก ก็เลย เพราะว่าเบียร์ตัดต่อ เอ็ม วี นะทุกคน เบียร์จะดู ดู ดูในแง่ลบนะ ดูในแง่ลบก่อนว่าเราจะแก้ไขตรงไหน ตรงไหนมันไม่ดีนะ เราจะดูจุดบอด ดูจุดบอด แล้วก็ ค่อยมาเติมเต็มนะ สิ่งไหนที่มันดูแล้ว ที่มันดีแล้วเราจะไม่ดูนะ เราจะดูที่จุดบอด แล้วก็ เติมเต็มลงไป นะครับ ก็มานั่งกินข้าวเสร็จปุ๊บ ก็มาตัด มานั่งดู เอ็ม วี อีก สอง สาม สี่ ห้ารอบ แล้วก็มาเติมมาแก้ อันนี้ อันนี้รอบล่าสุดแล้ว เมื่อกี้นี่ก็บันทึกไปแล้ว แล้วก็มานั่งดู มันยังไม่ใช่ ก็เลยเติมอีก นะฮะ เติมให้เต็มอีก ก็ วันนี้นะครับ เบียร์ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะครับ ก็ คิดถึงทุกๆคนนะครับ เบียร์ทำ อ่า เต็มที่ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็น แบบแล้วก็ดูแล้วก็แบบ ยิ้มตามนะยิ้มตามเบียร์ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะทุกคนนะฮะเพราะว่า มีพี่ๆหลายๆคนนะครับมาร่วมแสดงด้วยนะครับเบียร์ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด นะครับโอ้โหทุกคนเต็มที่นะฮะเต็มที่เราตัดต่อแบบเห็นทุกมุมนะฮะตอนถ่ายเบียร์มองไม่เห็นหรอกว่าอะไรคืออะไรทุกคน เราก็ ไม่ดูอะไรนะทีนี้เรามาตัดต่อเราจะเห็นทุกจุดเห็นทุกมุม เพราะว่าเบียร์ดูแบบซ้ำไปซ้ำมา ตัดต่อไปตัดต่อมาแล้วก็รู้จักจุดนะฮะหลายๆอย่าง นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นรอบ สุดท้ายแล้วนี่บันทึกนะฮะ งั้นก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ด้วยเด้อทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆนะครับผมนักแสดงทุกๆคน นะครับบางคนก็เบียร์คิดว่าน่าจะเป็น เอ็ม วี แรก ในชีวิตนะครับที่เคยทำนะครับในบางคนเนาะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ ให้โอกาสบ่าวเบียร์ได้ สร้างผลงานนะครับแบบนี้นะครับขอบคุณที่มาร่วมแสดงด้วยเนาะ มาร่วมแสดงมาอะไรมันมันคือความทรงจำที่ดีนะทุกคนบีคิดว่านะ มันคือความทรงจำที่ดีมันก็มีมีฉากเด็ดอยู่เด้ พี่นัทเพิ่น ก็ล้มอ่ะนะล้มแต่ว่า อ่าจังได้แหละ เป็นคือการแสดงนะคือการแสดงเรากะบอกพี่นัทลงมาที่ล้มนะนะล้มอีหลี
แสดงมากเลยข่าวแตกเลยนะ
แสดงเลยใช่ไหมพี่แสดงอันนี้แสดงจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริงอะข่าวแตกเลยล่ะ
เหรอ
เจ็บจริงแสดงจริงเจ็บจริงนักเลงพอ
อืมเอา ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์แล้วก็พวกเราด้วยนะครับนะฮะวันพรุ่งนี้นะฮะเจอเจอกันแน่นอนนะครับ เก้าโมงนะครับผมอันนี้ตัดต่อใหม่แล้วนะ อันตัวอย่างก็อีกแบบหนึ่งนะครับ